สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ ทีมงานจะมาแนะนำการตั้งค่าและการใช้งานค่าคอมมิชชั่น ที่จะจ่ายให้กับพนักงานในกิจการ ขั้นตอนแรกให้ผู้ใช้งานเข้าที่เมนูตั้งค่า พนักงาน คอมมิชชั่น ทำการเปิดใช้งานค่าคอมมิชชั่น จากนั้นทำการสร้างโปรไฟล์เพื่อใช้ในการคำนวณ สร้างชื่อโปรไฟล์ให้เรียบร้อย ในส่วนของการจ่ายค่าคอมมิชชั่น ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้ ว่าจะจ่ายหลังจากได้รับเงินจากลูกค้า หรือจ่ายเมื่อมีการเปิดใช้งานใบวางบิลใบส่งของ วิธีคิดค่าคอมมิชชั่น ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้เช่นกัน ว่าต้องการให้มีการคิดแยกตามเอกสาร หรือคิดจากยอดขายรวมในแต่ละเดือน ส่วนวิธีการคำนวณ วิธีแรก คิดแบบขั้นบันได สำหรับวิธีนี้คือการนำยอดขายไปคำนวณแยกในแต่ละขั้น ว่าในแต่ละขั้นจะได้เท่าไหร่บ้าง ตามตัวอย่างเลยนะครับ จากตัวอย่าง ยอดขายตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งหมื่น บาท จะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท ถึง สามหมื่น บาท จะได้ค่าคอมมิชชั่น สิบเปอร์เซ็นต์ และตั้งแต่ สามหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท จะได้ค่าคอมมิชชั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากในเดือนนั้น พนักงานมียอดขาย ห้าหมื่น บาท ระบบก็จะคำนวณโดย หนึ่งหมื่น บาทแรก คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้าร้อย ต่อมาตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท จนถึง สามหมื่น บาท ก็จะเอา สองหมื่น บาท คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สองพัน และตั้งแต่ สามหมื่น บาท จนถึง ห้าหมื่น บาท ก็จะนำ สองหมื่น ไปคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ สี่พัน รวมทั้งหมด จากยอดขาย ห้าหมื่น บาท จะได้ค่าคอมมิชชั่น หกพันห้าร้อย บาท วิธีต่อมาคือ คิดจากช่วงราคา วิธีนี้ระบบจะนำยอดขายที่ได้มาดูว่าอยู่ในช่วงไหน เช่น จากยอดขาย ห้าหมื่น บาท อยู่ในช่วงของ สามหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาท ระบบก็จะนำ ห้าหมื่น บาท คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าคอมมิชชั่นที่จะได้ หนึ่งหมื่น บาท และวิธีสุดท้าย วิธีอัตราคงที่ สำหรับวิธีนี้จะเป็นการกำหนดว่าจะจ่ายค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ในอัตราที่คงที่ หากเลือกเสร็จเรียบร้อยให้กดบันทึก เมื่อผู้ใช้งานทำการเปิดใช้งานค่าคอมมิชชั่นและสร้างโปรไฟล์สำหรับค่าคอมมิชชั่นที่เมนูตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูพนักงาน พนักงาน เลือกพนักงานที่ต้องการให้มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่น หรือสร้างพนักงานใหม่ ทีมงานขออนุญาตเลือกพนักงานที่มีอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเปิดใช้งานค่าคอมมิชชั่นที่ข้อมูลของพนักงาน และเลือกโปรไฟล์ที่ได้สร้างไว้เมื่อสักครู่นี้ ต่อมาเมื่อต้องการใส่ชื่อพนักงานลงในเอกสารขายก็สามารถทำได้ โดยกด dropdown ที่คำว่าพนักงานขาย ก็จะมีชื่อของพนักงานที่เราได้เปิดการใช้งานค่าคอมมิชชั่นไว้ จากนั้นทำการออกเอกสารขายตามปกติ และเมื่อต้องการให้มีการจ่ายค่าคอมมิชชั่น ให้ผู้ใช้งานเข้าไปที่เมนูพนักงาน คอมมิชชั่น จากนั้นทำการตรวจสอบยอดของค่าคอมมิชชั่น เมื่อตรวจสอบยอดเสร็จเรียบร้อย ให้กดอนุมัติการจ่าย ระบบก็จะทำการเพิ่มค่าคอมมิชชั่นให้ไปอยู่ในรายการเบิกของเงินเดือนของพนักงาน เมื่อผู้ใช้งานทำการตรวจสอบยอดเรียบร้อย ก็สามารถกดอนุมัติการจ่ายได้เลย และเมื่อทำการจ่ายแล้ว สถานะของค่าคอมมิชชั่นดังกล่าวก็จะเปลี่ยน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใช้งานค่าคอมมิชชั่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับในวันนี้ สวัสดีครับ